ดีเห็นงามรวมแรงรวมใจกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมกันในเส้นทางนี้จนปรากฏโดดเด่นขึ้นไปทั่วทั้งประเทศไทยและทั่วทั้งโลก ตอนนี้ ทั้งโลกก็จับตามามองดู พุทธศาสนาในเมืองไทยของเรา และก็ ปลื้มกับ การรักษาธรรมวินัยของหมู่คณะสงฆ์ไทยเรา จนกระทั่ง ต่างประเทศขอไปเป็นแบบอย่าง แล้วก็ไปจัดงานขยายธรรมะไปทั่วทั้งโลก แล้วตอนนี้ เขามาขอให้เรา ไปช่วย ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในประเทศ อินเดีย แผ่นดินเกิดของพระพุทธศาสนานี่แหละ มันเป็นการภาพสะท้อนให้เห็นว่า ต่างชาติ กำลังให้ความสนใจกับการศึกษาพุทธศาสนาของเรา นี่ยังมีที่ศรีลังกาอีกยังมีที่เนปาลอีกยังมีที่ภูฏานอีกภูฏาน และยังมีที่บังคลาเทศอีก ขอให้เราไปช่วยจัดงานให้แต่ว่ากำลังของเรามีจำกัด ผลิต พุทธบุตรขึ้นมาไม่ทัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จากการที่เราในเมืองไทยเราเองภาระเราก็เยอะมาก แล้วก็ ภัยของศาสนาเนี่ย เราเจอแรงต้านกันเยอะ ซึ่ง เราก็หวังว่าพุทธบุตรของเราเนี่ยพุทธบริษัทสี่ของเราจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวถ้าเมื่อนั้นเราไม่กลัวยังไงเราไปได้เราจะทำวัดร้างเนี่ย ให้เป็นวัดรุ่งขึ้นมาให้ได้ จะทำแบบนั้นได้พระต้องมีถึง100,000ต้องมีถึง100,000เพราะว่าตอนนี้มีวัดร้างอยู่ 7,000 กว่าวัด แต่วัดที่จะบูรณะขึ้นมาให้เป็น วัด รุ่งได้เนี่ยมันเหลืออยู่เพียงประมาณสัก 5,000 กว่าวัดเท่านั้นเอง 5,000 กว่าวัดเนี่ยต้องมีพระอย่างน้อยสัก100,000ถึงจะไปบูรณะขึ้นมาได้ ก็ได้แต่ฝากพวกเราครับ ทุกๆท่าน ทุกๆรูปทุกๆคนในที่นี้ต้องช่วยกัน เมื่อก่อนที่ผมจะขึ้นมานี้ ผมได้มีโอกาสไปกราบ พระเดชคุณหลวงพ่อทัตตชิโว แล้วก็รายงานท่าน ว่าตอนนี้ เรามาจัดถวายสังฆทาน 266 วัดใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ครบ ปีที่5แล้ว หลวงพ่อจะมีอะไรแนะนำบ้าง ท่านก็ให้ นโยบายมาอีกว่า ให้จัด อบรมให้การศึกษากับพวกเรา ชาวพุทธที่ในพื้นที่เนี่ย ให้รู้จักพระพุทธศาสนา ให้ได้มีโอกาสเรียนรู้คำสอนที่แท้จริง ของพระพุทธเจ้า ถ้าเขาเรียนรู้แล้วเขาต้องฝึกตัว เขามีโอกาสฝึกตัวตามคำสอนของพระเจ้า เมื่อฝึกแล้วเขาจะเห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนา เมื่อเห็นคุณค่าของพุทธศาสนาแล้วเขาจะเกิดความรัก ความหวงแหนในพระศาสนาขึ้นมา โดยเราไม่ต้องไปยัดเยียดเลย ขอให้เขามีความเข้าใจในคำสอนพระเจ้าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการอบรม คนรักวัด มัคคทายก หรือชาวพุทธ ที่อยู่ในพื้นที่นี้ ท่านขอให้เราทำแล้วสำหรับการที่คุณครู มาเปิดใจคุณครูสุภา ขึ้นมาเปิดใจเมื่อสักครู่นี้ผมก็ประทับใจนะครับว่า ยังมีคุณครูที่รัก แล้วก็สู้อยู่ในพื้นที่นี้ มาก มากๆเลย แล้วก็ สิ่งที่พระเดชคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านได้มอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้เนี่ยแม้จะเป็นปัจจัยเพียงเล็กน้อย แต่ว่า มันมีความหวังดีความปรารถนาดี ที่ส่งมาให้อย่างยิ่งใหญ่ มากมาย และพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ชวนเหล่ากัลยาณมิตรทั้งประเทศไทยและทั่วโลก สวดมนต์ อธิษฐานจิต ให้เหล่าพุทธบุตร และ คุณครู ชาวพุทธชาวไทยใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้เนี่ย ให้ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงขอบารมีของพระรัตนตรัย มาปกปักรักษา ชีวิตพวกเราทั้งพระทั้งเณรทั้งอุบาสกอุบาสิกาทั้งทหารและตำรวจท่านสวดมาทุกคืนนะครับ ก็ขอให้คุณครูได้เปิดจานดาวธรรมแล้วรับพรจากท่านด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากความ ห่วงใย และความปรารถนาดีกับ เหล่าพุทธบุตร และคุณครูทหารตำรวจทุกๆท่านจากพระเดชคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโย ขอกราบขอบคุณทุกท่าน
จากนั้นเป็นพิธีถวายสังฆทาน 266 วัด เพื่อช่วยเหลือพุทธบุตรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ซึ่งนับเป็นขวัญและกำลังใจที่สำคัญยิ่ง ด้วยทำให้เหล่าพุทธบุตรต่างรับรู้ว่า ท่านไม่ได้ต่อสู้อยู่เพียงลำพัง แต่ยังมีอีกนับแสนนับล้านดวงใจที่คอยหยัดสู้อยู่เคียงข้าง นับย้อนวันเวลาเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา พิธีถวายไทยธรรมครั้งที่ 1 ได้จัดขึ้นในวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2548 โดยมีท่านพระครูประหลัดภูเบศชานาพิญโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้เมตตานำคณะพระภิกษุและเหล่ากัลยาณมิตร เดินทางไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจนอกจากคณะสงฆ์จะได้มาร่วมพิธีถวายปัจจัยไทยธรรมแล้ว ก็ยังเป็นลานเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของชาวพุทธเหนือสิ่งอื่นใด คือพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชนที่มีผลต่อสภาพจิตใจให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมากของครอบครัวผู้ประสบภัยทั้งหลาย
ฉัน จะติดตามเธอ เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับเธอ ให้ชีวิตใหม่ ที่เลิศเลอ แด่เธอทุกที่ตลอดไป
เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2553 เป็นวาระที่ครบรอบ 5 ปีของการจัดพิธีถวายไทยธรรม 266 วัด ผู้ทำหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ยังพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะทุกภาพแห่งความทุกข์ร้อนของชาวพุทธในพื้นที่ทำให้กัลยาณมิตรทั่วโลกไม่อาจนิ่งนอนใจ และยิ่งตระหนักว่าสถานการณ์คับขันเพียงไร การส่งกำลังใจและการให้ความช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้น ทั้งหมดนี้ก็ด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ประธานมูลนิธิธรรมกายที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนา พุทธบุตรและการหลอมรวมใจของชาวพุทธให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว มุ่งหวังให้พื้นที่ปลายด้ามขวานทองของไทยยังคงความงดงามแม้ผู้คนจะแตกต่างทางความเชื่อและวัฒนธรรม แต่ก็ไม่แตกต่างทางความคิด และสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขได้ วันนี้รายการ DMC Variety หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ได้ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
พระเดชพระคุณ หลวงพ่อด้านตั้งเป้าหมายไว้แล้ว ท่านก็เริ่มต้น ตั้งต้นในการบำเพ็ญความดี ทั้งที่ สังเกตดูแลว่า พระเดชพระคุณท่านนั้นสุขภาพท่านก็ไม่ค่อยดีนัก แต่ว่าความตั้งใจของท่านนี่สูงมาก ในการที่จะเสียสละ ในการที่จะรักษา พระพุทธศาสนา ใน3จังหวัดภาคใต้นี้และบางอำเภอ ในจังหวัดสงขลา ให้ดำรงอยู่ เพื่อที่จะให้เป็นมรดก ไปสู่ลูกหลานต่อไป